ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຜູ້ສຸຄົນ ທັງເໜືອທັງໃຕ້ທັງໃກ້ທັງໄກທັງໄທທັງຕ່າງປະເທດສຸຜູ້ສຸຄົນ ມື້ນີ້ສິພາມາເບິ່ງເຄື່ອນຍ້າຍຫໍຄອຍຕູບ สิเคลื่อนแบบใดนั่น สิไปได้แบบใด เคลื่อนย้ายไปอยู่ดอนหอบ้านทวดเฮาเนาะ อ่าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เคลื่อนย้ายแบบใดไปเบิ่งนำกัน ไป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  หอนี่ก็บ่ใหญ่ปานใด ลงยาวก็ประมาณสี่เมตร กว้างก็ประมาณสามเมตร สี่เมตร ห้าเมตร แล้วบัดนี้เพิ่นสิโจมใส่นี้
เมตรสามสิบสาม
รถนี่ <laughs> พี่น้อง เอาเบิ่งนำกันว่าสิโจมได้แนวใด
มันระดับเมตรปลายพุ่นอันนี้ระดับสองเมตรพุ่น
เพื่อพาพี่เพื่อเพื่อตีนมันเพื่อตีนมัน
ที่ไหน
ตีนมัน
บ่บ่เกี่ยวได้ลุงบ่เกี่ยว
อันนี้เท่าไหร่
เมตรหกสิบมันวิด
ตัวไหนตัวนี้เมตรสามสิบมันก็ได้เลย
ตัวนี้
ตีนมันจนเข้าไปพี่
เออเพราะแต่ว่าที่มันเป็นวิดนี่โอเคแล้วนะ
ได้นี่นะหอมๆนึง
สาม เอายก หนักเด้อพี่น้องเด้อ สเฟอร์รถนะ
เออรับทำบุญ
คำคูณคำคูณ ตู้รถเข้าไปเนาะ เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เออ จะเอาจะเอาขึ้นใส่รถนี่แล้วก็แก่ไปดอนหอ ประมาณจะเข้าลักนะเนาะหนึ่งกิโลพุ่นละ ຊິໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອີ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 
ไอ้หัวหนาเอาชุบันมาบอกชุบันมาบอกมาเลยเอาชุบันมา
ແນ່ໄດ້ແລ້ວຊິໄດ້ແລ້ວເອີຮຽບຮ້ອຍ เคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วพี่น้อง เคลื่อนแล้ว อ่าตอนนี้ขบวนกาแห่เข้ามาฮอดดอนหอแล้วเนาะทางแหวดอนหอแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อนามัยงาไม้งาตอก อนามัยอนามัยมาพร้อมเลยว่าซั่น โอ้โอ้โอ้ อันนี้ก็หางเครื่องประจำบ้านฮะเนาะ
มาน้องมอนน้องมอนเฮ็ดน้องมอน ต้องเมื่อยเฮ็ดเฮ็ด ร้อนเรียนไปคิวไปน้องมอนละกลาง ละกลางร้อนละกลาง ไปนี่นี่นี่นานี่นา
อ่าถ่ายได้แล้ว แต่ว่า รถเฮา ฝนตกใหม่ๆจักสิลมตอนไหนล่ะพี่น้อง อ๋อ
มันสิบ่ลมบ่บ่นี่
ลมได้บ่ได้ได้
พี่นะมันบ่ลมนะพี่นะพี่นะ
หลายคนหลายคน
เฮ้ย
หลายคน
ลมได้หันลมได้
หลายคนหลายคน เอาหลายคนหลายคน
เออหลายคนเอา
เอาหัวไปก่อนไปนะ
ทำไมเฮาเดินเข้ามานี่
เอาก็จะเอาขึ้นมาไว้ ยองอยู่นี่แหล้วเนาะ
มานี่นะ
เฮานี่ยังมาพี่เฮานี่ทำไมเฮานี่มานี่เราอายเออ อายคนมาพี่ อายมาหาเอาไปพูดไปพูดแล้วมาสิ เออเป็นดินใหม่มามานี่ก็เถอะเด้งอันชวน มานี่แล้วไปนาไปนาเลย ถอยบัดนี้
แม่นแล้วได้
ไปใกล้ๆแล้วหัวไปเคย บ่บ่ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
ซื้อเลยโลด ฝนตกใหม่ <laughs> ดินก็เหนียวๆนะ
ดินพอมันถมซื่อๆนะ มันมื่นมันมื่น
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่โจมลงแล้วก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น โจมลงตั้งอยู่หอ ที่เพิ่นห่างไว้
ไปเมื่อใดมาบ่ได้อักขระบูชาอยู่ตลอด
ขึ้นตูดขึ้นตูดขึ้น
มันจะ
บีบบีบจะได้ทางหลัง นี่บอเห็นบ่
เอาถือว่าก็ถึงจุดที่หมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยบริบูรณ์เลยเด้อพี่น้องเด้อเออเออเออเรียบร้อยความสามัคคีอยู่บนใดความสำเร็จอยู่บนนั้นพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากกดซับกดไลค์กดติดตามขอแสดงความขอบคุณขอบใจพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะทางช่อง YouTube และก็ทางเฟซ Sy art Channel เนาะขอมกขอบใจพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อสาธุสาธุทำบุญนำกันเนาะที่ว่าการเอาดอนหอเอาเอาหอเข้ามาดอนหอสำเร็จบริบูรณ์ขอบใจ